สื่อธรรมะพ่อครู อาริยบุคคล ตอน โพธิสัตว์คือผู้ที่ผ่านการเป็นอรหันต์มาแล้ว 19 พฤศจิกายน 2560
คุณสุรินทร์สายพันธ์บอกว่ากราบนมัสการค่ะ ชอบทุกรายการที่ออกอากาศถึงจะเป็นคนนอก ที่นี่คือแดนพุทธแท้ พระข้างนอกส่วนมากปฏิบัติได้ไม่เท่าคนในชุมชนเลยค่ะ ขนาดพระในสู้คนในชุมชนชาวโศกไม่ได้ว่างั้นนะ เห็นคนมาคอมเมนต์เคยจับผิดแล้ว ยอมรับเลยชาวโศกไม่สะเทือน เพราะชาวโศกไม่ได้เป็นเหมือนที่เขาคิดแน่นอน คนไม่ดีก็คิดแต่เรื่องไม่ดี ธรรมะไม่ได้ช่วยอะไรเขาเลยสักนิดเดียว เอาละผ่านไป คุณมาสเตอร์ไทเซน ได้สดับธรรมะที่พ่อท่านได้แสดงไว้ในหลายหลายที่ ว่า ผู้ใดมีสภาวะจิตบรรลุถึงอรหันต์ถึงอรหันตผล บรรลุถึงอรหันตผลแล้ว เมื่อถึงคราตายละกายขันธ์มนุษย์ ถ้าปรารถนาจะกลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกก็ย่อมทำได้ หมายความว่าพระสรุปก็คือว่า พระอรหันต์เนี่ยเป็นคนที่ จิตบรรลุนะจิตบรรลุ ตายแล้วจากกายขันธ์นี้ ถ้าปรารถนาจะกลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกก็ย่อมทำได้นี่เป็นอาตมาพูด กระผมขอน้อมกราบเรียนถามพ่อท่านว่าก็ในเมื่อกิเลสที่แสดงออก ผ่านสารพัดความอยาก กิเลสที่แสดงออกนี่ผ่านสารพัดความอยาก ถูกขจัดหมด นะถูกขจัดปัดล้างถูจนเกลี้ยงจากวิถีจิตแล้ว พระอรหันต์เนี่ย นะกิเลสความอยากสารพัดความอยาก ถูกปัดล้างไปจนเกลี้ยงหมดแล้วจากจิต อรหันต์ท่านจะอาศัยแรงปรารถนาอะไร ถึงจะก้าวลงสู่ครรภ์มาเป็นมนุษย์อีก ฟังดีๆนะประเด็นคำถามของเขา ก็เป็นพระอรหันต์แล้วเป็นผู้ที่หมดความสารพัดอยากหมดไปแล้วคุณคนนั้นเข้าใจว่าความสารพัดอยากนี่มันหมดไปแล้วมันเป็นคนไม่มีความอยากอะไรเลยเป็นคนโจโล คือไม่มีใครอยากจะอยากอะไรก็อยากไม่ได้นะ แล้วจะเอาอะไรมาลงสู่ครรภ์ จะมีแรงจิตอะไรมาอยากมาสู่ครรภ์ก็มันไม่อยากอะไรแล้ว เป็นคนเดิน อยาก สุดท้ายก็คงไม่อยากเดินด้วยไม่อยากอะไร
ก็ตาย
เป็นตอไม้
คือต้องตายเพราะว่า
อยากลืมตาก็ไม่อยากลืมละ ก็คงตายแล้วล่ะคนเนี้ย
ครับ เพราะหายใจก็คงไม่หายใจ
แล้วอยากหายใจก็ไม่อยากแล้ว
ครับ
นะมันอยากอะไรกันนะไม่อยากอะไรกันนักกันหนา นี่พวกเลยเถิดจะเป็นอย่างงี้คิดเลยแต่เอาแต่ตรรกะไง เอาแต่ตรรกะเอาแต่ความคิดก็เลยเถิดไปใหญ่ อรหันต์ท่านจะอาศัยแรงปรารถนาอะไรถึงจะก้าวลงสู่ครรภ์มาเป็นมนุษย์อีกในเมื่อมนุษย์ ที่มาเกิดล้วนเพราะแรงผลักดันของความก้าวร้าว บอกแต่ว่ามนุษย์นี่มีแต่ความ จิตมนุษย์นี่มีแต่ความก้าวร้าวและเซ็กส์ และกาม ความโทสะกับราคะนะ ความก้าวร้าวและเซ็กส์บังคับให้มาเกิด มีแรงผลักแรงดูดให้มาเกิดทั้งนั้น แล้วมโนวิญญาณของอรหันต์จะอยากอะไรครับ ถึงคิดจะมาเกิดอีก อรหันต์นี่อยากอะไรครับที่จะมาคิดมาเกิดอีกก็คงเข้าใจแล้วนะประเด็นปวนวนพูดไปพูดมาเนี่ยก็ไม่มีอะไรมาก เพราะอรหันต์เนี่ยจะเอาตรงอยากอะไรอยากอะไรถึงจะมาเกิดอีก น้อมกราบเรียนถามด้วยความเคารพยิ่งครับพระอารีจิตตสโล พระอารีจิตตสโล คนถามมานี่ก็เพราะว่า ยังไม่หลุดพ้น คนถามนี่เป็นคนยังไม่หลุดพ้น นะ ก็คงหมายถึงว่าคนที่จะหลุดพ้นก็คือคนไม่อยากเกิด นะคนที่หลุดพ้นนี่คือคุณไม่อยากเกิด และก็คนที่จะหลุดพ้นนี่คือหนึ่ง กลัวความเกิด สองกลัวความไม่รู้ นะคนจะหลุดพ้นเนี่ย ผู้มีวิชา คือคนมีความรู้ ครบหมดแล้ว หมดรู้หมดแล้วแล้วก็ทำให้รู้นั้นเป็นจริงเป็นจริงคืออะไรคือหมดเกิด หมดเกิดหมดตาย คือเป็นอมตะ นะ เพราะฉะนั้นคนที่จบกิจก็คือคนอมตะหมดเกิดหมดตาย พระอรหันต์นี่หมดเกิดหมดตาย แต่คนที่เข้าใจไม่ได้เนี่ยยังเข้าใจว่า ต้องพยายามมา อย่าให้เกิดตายให้ได้ มันสุดโต่งไป มีแต่ตายกับตาย เกิดไม่ได้ มีแต่ตาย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 แล้วจะเอาอะไรมาเกิดแล้วมันก็ตายแล้วอ่ะตายได้แล้วอ่ะเข้าใจว่าตายนี่คือสุดโต่งคือคนไปทิศเดียว ความตรัสรู้พระเจ้านั้นตรัสรู้ธรรมะสอง และเป็นสอง ไม่ใช่เป็นถ้าเป็นนี่ก็คือมันยังมีร่างกาย มันยังมีขันธ์ห้า เพราะฉะนั้นความเป็นจะต้องรู้ว่าตัวเองเป็นนะพระอรหันต์ที่บรรลุอรหันต์ จบในชีวิตที่ยังมีชีวิตอยู่ ถามว่าพระอรหันต์ที่บรรลุอรหันต์แล้วก็ยังมีชีวิตอยู่เป็นคนมีหรือคนไม่มี เป็นคนที่ยังมีอะไรอยู่มีร่างกายมีขันธ์ห้ามีชีวิต ก็ต้องอยู่อย่างมีชีวิต ถ้าพระอรหันต์จะปรินิพพานเป็นปริโยสาร ก็เป็นคนที่ไม่มีแอนด์ไม่มีศูนย์เลย ถ้า ปรินิพพานแบบ เป็นปริโยสาร
ครับ
แต่ถ้าพระอรหันต์นั้นยังไม่ปรินิพพานเป็นปริโยสารเป็นสุดท้าย ตรงนี้แหละคือประเด็น คุณคนนี้ที่ถามมา ก็เป็นพระอรหันต์แล้วอยากเกิดมาทำไม ผู้ที่เป็นอรหันต์จริงๆแล้วเนี่ย จะเข้าใจ ว่าอะไรเกิดอะไรตาย ความจริงแล้วธรรมะพระพุทธเจ้าไม่ได้หมายถึงร่างกายเกิดร่างกายตาย และก็ไม่ได้หมายความว่าจิต ทั้งจิตเลยนี่เกิดและตาย ไม่ใช่ จิตที่เป็นอกุศลจิตที่เป็นกิเลสเท่านั้นแอนเดเท่านั้น ตาย จิตของเราเลยไม่มีกิเลสเลยแต่เป็นจิตบริสุทธิ์จิตสะอาดบริสุทธิ์เที่ยงแท้แน่นอนกิเลสไม่เกิดในจิตนี้อีกเลยนั่นแหละคือจิตพระอรหันต์ เพราะงั้นจิตพระอรหันต์ที่เป็นได้สมบูรณ์สุด คือมีทำให้จิตเป็นคนที่สามารถทำจิตตัวเองให้เป็นไม่มีกิเลสได้แล้ว พอทำได้อย่างถาวรแน่นอน การตายการเกิดของร่างกาย จึงเป็นการตายการเกิดที่ พระอรหันต์เป็นเจ้าของจิตเอง ถ้าเป็นพระอรหันต์อยากเกิดอีก คุณก็อย่าไปยุ่งกับท่าน ถ้าไปยุ่งกับท่านน่ะเขาถือว่าเป็นเสือชนิดหนึ่งนะ
ครับ <chuckles>
เพราะท่านเองถ้าจะเกิดจะตายเนี่ยมัน ท่านก็ไม่มีปัญหาเนี่ย เพราะท่านเกิดอีก จนกระทั่งจิตของท่านถาวรแล้วจะเกิดอีกด้วยร่างกายนี่มีร่างกายอีกกี่ชาติกี่ชาติจิตนั้นถาวรยั่งยืนเที่ยงแท้แล้วที่จะไม่มีกิเลสอีก ท่านก็เกิดของท่านไป ทีนี้ประเด็นก็คือว่าแล้วอยากเกิดมาทำไม อรหันต์ไม่ใช่พระพุทธเจ้า ถ้าได้ร่างกายนี้สูงสุดที่สูงสุดได้นี่ คือจะต้องมีความรู้ตน พระอรหันต์รู้แต่ตนและล้างตนหมดดับไม่มีอัตตา แต่โลกมีอีกตั้งมหาศาลเลยคนในโลก มีอีก เพราะฉะนั้น การเกิดมาเป็นคนในโลกเนี่ย ดีที่สุดสูงที่สุดรู้มากที่สุดรู้ครบที่สุดคือพระพุทธเจ้า ถามว่าแล้วเกิดมาอยากเกิดมาอีกทำไมอยากเกิดมาเป็นพระพุทธเจ้า นี่ตอบเปี้ยงสั้นๆง่ายๆ อาตมาก็อยากเกิดมาเป็นพระพุทธเจ้า ความเป็นอรหันต์อาตมาผ่านแล้ว นี่พูดไขตรงนี้ถ้าใครฟังดีๆจะชัดเจนแล้วอ๋อ นี่เป็นไปได้ฮะไม่เกินความจริงไม่ใช่อวดดีและอาตมาเป็นอรหันต์มา7ระดับแล้ว ถ้าระดับสูงสุดคือระดับที่9เป็นพระพุทธเจ้าอาตมายังเหลืออีก2ขั้น2ระดับ ก็พูดกันตรงๆเนี่ย เพราะฉะนั้นถามมาก็ตอบตรง เกิดมาทำไม อรหันต์นั้นมี ความสำคัญอยู่ตรงที่ว่า ทำความพ้นทุกข์พ้นสุข
กับตัวเอง
ให้แก่ตัวเองได้ คนที่ไม่มีทุกข์ไม่มีสุข ได้ในตนเองแล้วจบทำได้เสร็จทำได้อย่างเป็นอัตตา ทำได้อย่างเป็นตัตตาเป็นเช่นนั้นเองเป็นเช่นนั้นเองคือยิ่งกว่าอัตโนมัติ ตัตตานี่คือมันเป็นงั้นเองเป็นยังไงไม่มีสุขจิตไม่มีสุขไม่มีทุกข์โดยที่ไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวแล้ว ยังไงยังไงมันก็จิตก็เป็นโดยอัตโนมัติ ไม่สุขไม่ทุกข์โดยอัตโนมัติจะกระทบสัมผัสกับอะไรมันก็ เป็นอัตโนมัติมันไม่สุขไม่ทุกข์ พระอรหันต์แค่ไม่สุขไม่ทุกข์ ไม่ใช่ไม่ทุกข์อย่างเดียว ไม่สุขด้วยเพราะสุขทุกข์มันอันเดียวกัน เพราะงั้นไม่ทุกข์แล้วก็ไม่สุข ไม่สุขแล้วก็ไม่ทุกข์ พระอรหันต์เป็นคนไม่สุขไม่ทุกข์ เหลือมีแต่ความเป็นคนประเสริฐสุดคืออรหันต์ พูดถึงที่สุดแห่งความลับอรหันต์เนี่ย อรหันต์นี่อรหะแปลว่าความลับ อรหะนี่อรโหอรหังเนี่ยแปลว่าความลับพูดถึงที่สุดที่สุดอันตะก็เป็นอรหันต์อรหันต์ อันตะกับอรหะ เป็นพูดถึงที่สุดแห่งทุกข์ เป็นผู้สุดที่สุดในความลับ ลับอะไร ลับ ไอ้ที่ลับลับนั่นคือความโง่ ถึงที่สุดแห่ง ความลับที่เป็นความโง่นั้นไขได้ ความลับที่สุดก็คือความมีทุกข์มีสุข ความลับที่สุดเนี่ยคือความมีทุกข์มีสุข เป็นความลับนะ แต่ควรบอกไม่ใช่ว่าอย่าบอกใครนะเป็นความลับ
ครับ
แต่ควรเป็นสิ่งที่ควรบอกคนแล้วไอ้ควรมีทุกข์มีสุขเนี่ย นะ ความลับนี่คือ คนมีทุกข์มีสุขนั่นอย่างหนึ่ง คนชั่วคนเลวก็เป็นความลับ ความชั่วความเลวนี่ก็เป็นความลับ แต่ความดีนี่ไม่ลับหรอกรู้กัน แต่ความชั่วความเลวนี่เป็นความลับเพราะฉะนั้นคนที่ไม่รู้ว่าตนเองทำสิ่งที่ชั่วที่เลว เฮ้ยรู้ได้รู้ให้ได้แล้วอย่าทำ ถ้ารู้ไม่ทำแล้วก็เป็นความดีก็กลายเป็นคนดี กลายเป็นคนดีเพราะคนที่ไม่ทำความชั่วคือคนดี
อ๋อ ครับ
เพราะฉะนั้นคนที่ทำความดีแล้วได้อย่างถาวรยั่งยืนมั่นคงคือคนไม่ชั่ว
ครับ
เพราะฉะนั้นความชั่วจึงเป็นความลับสำหรับคนที่ยังไม่ดี
คือคนโง่นั่นเอง <laughs>
เพราะความลับอีกอย่างหนึ่งคือความชั่วกับความเลว อีกอย่างหนึ่งความมีพิษมีภัย นี่ความมีพิษมีภัยนี่ก็เป็นความลับ บางคนที่ไม่มีพิษไม่มีภัยแล้วคือคน เหมือนคนดีแหละ เป็นคนที่ไม่มีพิษไม่มีภัยแล้ว ถ้าคนยังมีพิษมีภัยอยู่ ยังเป็นคนไม่ ยังมีคนไม่รู้ความลับแล้วก็ ยัง ทำยังไม่เอาพิษ ยังไม่เอาพิษเอาภัยออกจากตนเอง
ครับ ยังไม่รู้จักพิษภัยตัวเอง
เพราะอะไร เพราะว่าเป็นคนผู้ เกิดมา ที่พลังงานของตัวตนนี่ได้ก้าวขึ้นเป็นจิตนิยามแล้ว เป็นพลังงานที่ได้เกิดพลังงาน จากอุตุมาเป็นพลังงานพีชะและพลังงานพีชะได้ก้าวขึ้นมาเป็นพลังงานชีวะ พีชะเริ่มเป็นชีวะแล้วจากพีชะมาเป็นจิตนิยาม ถ้าพลังงานใดของอัตภาพใดได้ก้าวขึ้นมาสู่จิตนิยามแล้วเนี่ย จะไม่มีวันสลายอัตภาพของตนเองได้เลยถ้า ไม่มีปัญญา ของพุทธตรงวงเล็บเลยว่าของพุทธขั้นโลกุตระ ปัญญานี่เป็นโลกุตระ เพราะงั้นผู้ที่ได้อัตภาพมาแล้วถ้าไม่ได้ปัญญาของพระพุทธเจ้า ไม่มีทางที่จะล้างอัตภาพนี้ได้อีกเลย เพราะฉะนั้นคนที่จำนนก็คือพวกศาสนาที่เขาไม่รู้จักจิตเจตสิกรูปนิพพาน เขาจึง ถือว่าจิตวิญญาณ นิรันดร
พระเจ้า
จิตวิญญาณ ทำแต่ความดีอย่างเดียวแล้วก็จะได้อยู่กับพระเจ้า สลายเป็นปรินิพพานเป็นปริโยสารไม่ได้ สลายพลังงานที่มาจับตัวเป็นจิตนิยามที่เป็นอัตภาพแล้วนี่ไม่ได้ศาสนาอื่นทำไม่ได้ มีศาสนาพุทธเท่านั้นที่ทำได้ ล้างพลังงานที่จับตัวเป็นจิตนิยาม ได้ สูงกว่านั้น ทำพลังงานที่เป็นจิตนิยามของตัวเองเนี่ย ให้ drop ลงไปเป็นพลังงานพีชนิยามเท่านั้น พีชนิยามเนี่ยพลังงานที่ไม่มีโทษไม่มีภัยกับใครเลยมีแต่ตัวเอง มีแต่ตัวเอง และก็บริหารตัวเองให้อยู่ได้ให้เป็นไป เนี่ยอย่างพวกนี้พืชพันธุ์ธัญญาหารเนี่ยมันบริหารตัวเองให้อยู่ได้ให้เป็นไปไม่เบียดเบียนใคร มันเอาสารต่างๆมาสังเคราะห์ตัวมันให้เป็นตัวมันตามตระกูลของมันก็เท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นตระกูลพระอรหันต์ จึงเอาสารถ้าทางรูปธรรมก็เอามาสังเคราะห์ให้เกิด อาการ32ถ้าพลังงานที่เป็นจิตนิยามก็เอามาให้เกิดพลังงานจิต ที่เป็นพลังงานไม่มีพิษไม่มีภัย กับใครเลยมีแต่คุณมีแต่ประโยชน์เท่านั้น อย่างซื่อสัตย์ เพราะฉะนั้นพลังงานของพระอรหันต์จึงเป็นพลังงานที่เหลืออยู่มีแต่พลังงานสร้างสรรค์ ประโยชน์คุณค่าอย่างซื่อสัตย์ไม่มีโทษไม่มีพิษไม่มีภัยไม่มีชั่วไม่มีเลว นี่คือความรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ตรัสรู้และสามารถทำพลังงานจิตนิยาม ให้เป็นพลังงานแบบนี้ได้ สร้างคนให้เป็นคนที่มีประโยชน์คุณค่า เหมือนอย่างพืช แต่มีพลังงานที่เหลือนั้น รู้จักใช้พลังงานที่ดีพวกนี้ พืชมันเป็นตัวมันเองมันเอาตัวมันเองไปให้คนนั้นกินเอาไปตัวมันเองไปช่วยให้คนนั้นทำงานอย่างนั้นเอาไปให้ช่วยคนนั้น ให้อยู่เย็นเป็นสุขให้ได้ดีอย่างนั้นให้ได้อันนี้มันไปสงเคราะห์ผู้อื่นไม่ได้พืชมันได้แต่ตัวมันเองใครอยากจะเอาไปใช้เป็นประโยชน์ก็เอาไปเองมาเอาเองมาเอามันไป มันเองมันเอาไปให้ใครไม่ได้แต่จิตนิยามนี้ทำให้ตัวเองเป็นอย่างพืชแล้วจิตนิยามนี่แหละเอาตัวเองที่พืชเนี่ยไปให้คนอื่นได้ สูงกับพืช พระอรหันต์ก็คือพืชที่ เอาตัวเองไปเป็นอาหารให้ผู้อื่น
พืชที่มีสามารถเคลื่อนตัวได้
เคลื่อนตัวเอาตัวเองไปให้เป็นประโยชน์แก่ผู้อื่นได้ แต่ไม่ใช่จะมากัดกินแขนกินขากินเนื้อกินตัวนะเอาไปให้กินมากินเนื้อกินตัวนะ
ครับ
เอาไปพลังไปสร้างพลังงาน เอาพลังงานไปรับใช้ผู้อื่น
แม้เป็นพระโพธิสัตว์นะครับ บางชาติก็ให้เนื้อตัวตัวเองในคนอื่นใช้ประโยชน์
อันนั้นพูดเป็นอย่างรูปธรรม มันก็จะไปเหลืออะไรล่ะมันมีแค่นี้ตัวเองก็เนื้อหางมังสาแค่นี้ กินได้ไม่เท่าไหร่เลย ให้เสือให้ แรงกินก็ไป
นิดเดียว
มันน้อยเดียวน้อยเดียวมันก็หมดเรื่องแล้ว
แต่พ่อครูหรือว่า
พลังงานเนี่ยมันจะไปได้มาก
โพธิสัตว์ที่สูงขึ้นก็คือมาทำสร้างคนอื่นครับ
จะสร้างไปให้ประโยชน์คนอื่นได้มากกว่าเยอะ นะ เพราะงั้นสรุปแล้ว คนที่ถามมาเนี่ยว่าจะอยู่ไปเพื่ออะไร นะหนึ่ง อยู่เพื่อศึกษาผู้อื่น แล้วเราก็จะได้ช่วยผู้อื่นได้ สอง อยู่อย่างกตัญญูต่อพระพุทธเจ้ากตัญญูต่อพระศาสนา ต่อคำสอนอันวิเศษสุดของพระพุทธเจ้า ต้องตอบแทนบุญคุณอยู่เพื่อที่จะเอาคำสอนของพระพุทธเจ้านี้เผยแพร่ต่อไป นะ หนึ่งอยากให้คนอื่นนั่นน่ะได้บรรลุอย่างเราสองก็เอาคำสอน ของพระพุทธเจ้าเนี่ยไปเผยแพร่ต่อให้คนอื่นได้เป็นอย่างเราอีกสาม อรหันต์เนี่ย แม้จะมาเกิดอีกแล้วก็คือผู้พ้นทุกข์สุขพ้นสุขแล้ว พระอรหันต์นี่นะ นี่ถามย้อนกลับคืนไปหาผู้ถาม ว่าก็พระอรหันต์นี่แม้จะมาเกิดอีกมันหนักหัวใคร ก็ท่านเองแต่เป็นผู้พ้นทุกข์พ้นสุขแล้วหนึ่งและเป็นผู้ที่ไม่ตกต่ำแล้วเป็นธรรมดา นะแล้วก็ยังเป็นผู้ที่ไม่มีพิษไม่มีภัยกับใครอีก ท่านก็พ้นทุกข์พ้นสุข นะท่านก็ไม่ตกต่ำอีกแล้วเกิดอีกก็มีแต่เจริญเจริญเจริญสูงขึ้นไปสู่ที่สุดที่สูงไปเป็นพระพุทธเจ้านน สามไม่เป็นพิษไม่เป็นภัยกับใครอีก แค่สามข้อนี้ก็พอมั้ง จะมาต้านไม่ให้ท่านเกิดทำไมอ่ะคุณมาถามทำไม คุณไม่รู้จึงจะถาม ก็ตอบให้ฟัง แต่ตอบอาจจะมีแหม ย้อนไปแรงหน่อยก็ขออภัย สรุปง่ายๆก็คือว่า พระโพธิสัตว์ที่เกิดมาเนี่ยจริง เพราะไม่มีใครพูดหรอกนะว่าพระโพธิสัตว์นี่คือผู้ที่บรรลุอรหันต์แล้วแล้วก็ ศึกษาต่อ อรหันต์คือผู้จบกิจ โพธิสัตว์จบกิจอรหันต์ โพธินี่มีตั้งแต่เป็นโสดาบัน โพธิสัตว์โสดาบันก็บรรลุแล้วเหนือโลกขั้นต่ำสุดเรียกว่าโลกอบาย พอเป็นพระโสดาบันก็ทำต่อในโลกกามเป็นโลกหยาบใหญ่ข้างนอกโอราริกะอัตตาก็ล้างโลกนี้อีก เป็นสกิทาคามี ล้าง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 หมดลงหมดลงหมดลงแล้วก็เป็นพระอนาคามีขึ้นไปเรื่อยๆๆจนหมดโลกกามก็เหลือแต่โลกภายใน โลกนะไม่ใช่โรคนะ เหลือแต่โลกภายในคือรูปโลกกับอรูปโลก ก็ล้างรูปโลกกับอรูปโลกอีกให้หมด ก็เป็นพระอรหันต์ เมื่อเป็นพระอรหันต์แล้วก็รำลึกถึงบุญคุณของความเป็นอรหันต์ หนึ่งเป็นคนที่ไม่มีทุกข์ไม่มีสุขแล้วพ้นทุกข์พ้นสุข สองเป็นคนไม่มีพิษพ้นพิษพ้นภัยไม่มีพิษไม่มีภัยกับใครๆอีกแล้ว สามเป็นผู้ไม่ตกต่ำและเป็นธรรมดามีแต่สูงเจริญขึ้นเจริญขึ้นแต่ถ่ายเดียว แถมสี่ เป็นผู้ที่ ไม่กลัวว่า อะไรจะ ในการเกิดการตาย อะไรจะเกิดจะตายไม่กลัวแล้วเพราะว่าทุกอย่างก็ไม่ได้เกิดกับตาย แล้วก็รู้ด้วยว่ามันเกิดมันตายตามเหตุปัจจัย เพราะฉะนั้นก็ ไอ้สมควรแล้วเหตุปัจจัยสมควรจะตายก็โอเคก็ตาย โอ้เหลืออีก2 นาทีเหรอเนี่ย เฮ้ยเพิ่งจะพูดนิดเดียว
ครับ เพราะว่าอายุยังอยู่อีกเยอะ
นะ
อายุพ่อครูยังอยู่อีกเยอะ
จะหมดเวลาแล้ว เนี่ยพูดไม่ลงเลยไม่ใช่พูดไม่ลงพูดไม่ออก มันจะหมดเวลาแล้ว
ก็เป็นพระโพธิสัตว์แล้วก็ต่อเป็น
อ่ะ ก็ให้คุณสรุปกันแล้วกัน
ครับขอบคุณครับ
อย่างเงี้ยไม่สรุปเองค้างๆไว้เงี้ยแค่จะทำไม
วันนี้พ่อครูเริ่มต้นด้วยบวรนะ คือบ้านวัดโรงเรียน
เหลือ 1 นาทีแล้วนะ
ฮะ
ไวแล้วกัน
บ้านวัดโรงเรียนแล้วก็ทำให้เข้าใจว่า สังคมที่อยู่เนี่ยต้องอาศัย วัด นะที่จะศึกษาธรรมะแล้วก็ เป็นการศึกษาที่เป็นไปเพื่อการลดละกิเลสเพื่อช่วยคนอื่นนี่แหละเป็นสำคัญที่สุด ลดละตั้งแต่เบื้องต้นท่ามกลางบั้นปลายนะ ชีวิตคนเนี่ยมาลดละกิเลสไปแล้วแต่มาว่า เวลาเรามีความชั่วนี่นะ เราจะรู้สึกว่า มันต้องแก้ไข แต่มารู้สึกว่าถ้าเรารู้สึกว่าตัวเองดีเมื่อไหร่ยึดดีเมื่อไหร่นะ เรารู้สึกจะต้องไม่ต้องแก้ไขนี่เป็นความซวยประการหนึ่งนะ ยาก คนที่ยึดตัวเองดีดีดีแล้วคนเขาบอกว่าไม่ดีเนี่ยอันเนี้ยแก้ไขยากที่พ่อครูบอกว่า ก็แล้วแต่เขาก็แล้วกันอาตมาว่าประเด็นเนี้ยสำคัญเพราะว่าคนที่ยึดดีเนี่ยจะทรมานทรกรรมตัวเองมากและก็เสียเวลาเยอะนะพอมันยึดเสร็จแล้วยากยิ่งตกผลึกแล้วยิ่งยาก นั้นมาอยู่กับพ่อครูอยู่กับพระโพธิสัตว์เจ้าเนี่ย ที่สุดคือ ยึดอะไรไม่ได้ เป็นคนที่ว่างเบาสบายทำอะไรที่เหมาะสมตามเหตุปัจจัยอะไรแล้วก็ไม่ยึดมั่นถือมั่นเป็นที่สุดถ้าเราศึกษาธรรมะพระเจ้าแล้วจะอยู่ตรงนั้นแล้วก็เบาสบายจะเป็นคนจนที่สุขสำราญเบิกบานใจที่พระครูบอกเป็นพระอรหันต์คือพ้นแล้วทั้งสุขทั้งทุกข์ไม่มีพิษภัยไม่ตกต่ำ แล้วก็ ไม่กลัวการเกิดการตาย ก็ไม่เห็นจะเป็นอะไรตายจะปรินิพพานเมื่อไหร่ท่านก็ได้ใช่ไหมถ้ามีความสามารถแล้ว ยิ่งพ่อครูเป็นโพธิสัตว์ใหญ่นี่สบายมากนะอำนาจแห่งอะไร อภิสังขารคืออเนนชาตัวสุดท้ายท่านแข็งแรงมาก